สบายดีทุกผู้ทุกคน มาพ้อกันยามเช้าพี่น้อง มื้อนี้เปิดร้านขายเครื่องขายของแล้วพี่น้อง หลังจากที่ว่าหนาวมาเลย มาหลายมื้อหลายเว็น หนาวแท้หนาวว่าเนาะพี่น้อง นางก็ปิดก็แม่นเบิด มามื้อสองมื้อเปิด สองสามมื้อเปิดเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ำแข็งเฮาก็เปิดตามน้ำแข็ง น้ำแข็งเพิ่นก็เว้นมื้อมา เพราะว่าเพิ่นก็มันหนาว มันก็ขายบ่ดี เพิ่นก็เว้นมื้อมา นาตาลีก็บางมื้อก็หยุด บางมื้อก็ขาย ก็บ่ได้หยุดดอกพี่น้อง ไฟน่ะก็ดังไว้ตลอด ถ้าว่าคนมาถามมาก็เฮ็ดให้เขา ประมาณว่าจั่งซั้น กล้วยแห้งที่ตากไว้มื้อนั้นแหละ กินมื้อละอัน สองงีม สามงีม กินดีกระเพาะเลยพี่น้อง กินก่อนข้าวก็ได้ กินหลังอาหารก็ได้ กินแล้วก็กินน้ำรองลง คือเฮากินยานี่แหละ มันก็มียางนะพี่น้อง มันมียาง คันเฮาหย่ำ เฮากินแล้ว เคี้ยวแล้ว เฮาบ่กินน้ำรองคอ มันก็สิผาด ผาดในลิ้น ผาดในปากเนาะพี่น้อง เฮาก็ลองกินน้ำรองลงจักหน่อย เพื่อว่าให้ความผาดมันลงไปเคลือบไส้เฮา ประมาณจั่งซั้น ปัวลำไส้เพิ่นว่า แห้งแล้วแม่นางสิเก็บใส่ถุงไว้ ไว้หย่ำมื้อละงีมสองงีม <laughs> แต่หัวพ่อใหญ่ลาวเมา พ่อใหญ่ลาวมาม่วนในเฮือน สุกแม่นาตาลีตากไว้แถวฮั้วนะ เพิ่นเก็บมาใส่เบิด ส่งผู้หญิงนะ เพิ่นฟาดมาแถวฮั้ว แถวอัน แถวบ้านลาวตากผ้าตากเพนะ เพิ่นเมาเพิ่นไปเก็บมาใส่เบิด ใส่แล้วก็พอนะพี่น้อง ใส่จากหัว เพิ่นเอาไปเอาอันขวดนึ่งข้าวนะมาซบใส่หัวแล้วก็ย่างโชว์ให้หมู่เบิ่ง ก็เป็นตาหัวอยู่ ประเทศตลก หนาวพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็หนาว หลายมื้อหลายเว็น หลายมื้อหลายวันผ่านไปผ่านมา นาตาลีก็เปลี่ยนทรงผมใหม่เลยพี่น้อง วันนี้ปีใหม่ก็เปลี่ยนทรงผมใหม่นะพี่น้องเนาะ ไปอันเก่าก็ถิ่ม อ้าย ยังประตูในห้างนะ ปีเก่าอันใดบ่ดีก็ถิ้มไปโยนไปพี่น้อง ถิ้มเข้าป่าโยนเข้าป่าโยนลงถังขยะให้มันเบิด แนวใดบ่ดีที่ในจิตในใจที่ว่ามันค้างคาก็โยนลงถังขยะจนเบิดเนาะพี่น้องบ่เอาว่าซั่นซะโยนเข้าป่าโยนจนเบิด ที่ความเว้าความว่าเขาเว้าหยังใส่เราเราก็โยนลงถังขยะโยนเข้าป่าเราก็บ่เก็บไว้ในจิตในใจเนาะพี่น้องเนาะมันหนัก มันสิหนัก มันสิปวดว่าซั่นซะโยนเข้าป่า หรือว่าแนวใดบ่ดีที่เราเคยเจ็บเคยปวดก็โยนเข้าป่าไปเอาไว้ในเนื้อในตัวพี่น้องปีใหม่แล้วเราบ่เอามีแต่เอาไป ให้เพิ่นไปทางไผทางมัน แนวใดดีเราจั่งเก็บเราจั่งออมเราจั่งเก็บจั่งกำไว้เนาะพี่น้องเนาะเน้นๆเก็บไว้กำไว้มาใช้มา เป็นบทเรียนตลอดไป อันใดบ่ดีที่เราเจ็บเราปวดเรา ที่ปีเก่าผ่านมา คนเว้าให้เราคนว่าให้เราจั่งซั้นจั่งซี้เราก็บ่เอาเราก็โยนเข้าป่าจนเบิดเนาะพี่น้องโยนลงถังขยะจนเบิด เปลี่ยน เนาะพี่น้องเปลี่ยนใหม่เฮ็ดใหม่ทำใหม่เบิดทุกสิ่งทุกอย่างนาตาลีก็เปลี่ยนใหม่เบิดเด้อพี่น้อง กระเป๋าเงินนางก็เปลี่ยนใหม่เบิดเดะ เปลี่ยนใหม่ลุกมาเปลี่ยนตั้งแต่เที่ยงคืนมื้อวันที่1มื้อเขาจูดบั้งกะโพกตุ้มตั้มๆนางก็ลุกทางตั้งเลยพี่น้องมาเปลี่ยนบั้งกะโพกมาเปลี่ยนกระเป๋า เปลี่ยนแล้วก็เอาเงินใส่แล้วก็อธิษฐานเอาให้ใหม่ให้ไหลมาไหลมาให้ไหลมาไหลมาว่าซั่นซะมีคนบอกนางอันจั่ง นางจะเฮ็ดตามนั้นต้องมีเพิ่นบอกมีผู้ใหญ่เพิ่นบอกก็เลยเฮ็ดตามเขาเจ้าหากนางบ่จักหยังดอก บ่เปลี่ยนแต่เที่ยงคืนพู้นแหละ คือเสียงคนเอิ้น เปลี่ยนใหม่เบิด เพิ่นว่าให้เจ้าให้เปลี่ยนใหม่เบิดและปีใหม่นี้น่ะ สิได้สมหวังทุกอย่างเพิ่นว่าจั่งซั้นผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าซั้นซะ ทรงผมนางก็เปลี่ยนใหม่เนาะพี่น้อง อันใดก็แนวใดเปลี่ยนตามประสานี่แหละ เปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างก็ลองเบิ่งตามเพิ่นบอกตามเพิ่นเว้าสิบ่ดีขึ้นบ่เนาะค่ะเนาะพี่น้องประมาณจั่งซั้น แต่เพิ่นก็มีคนเว้าคนชมคนติชมนางก็หลายหลายแต่ปีเก่าเนาะพี่น้องเนาะปีเก่านางก็บ่เอานางก็ปะก็ปล่อยไปนำลมนำแล้งปะปล่อยไปนำแดดนำลมโยนเข้าป่าโยนเข้า ลงน้ำลงห้วยลงร่องให้วิดให้ว่างให้มาโสมาจุนเราก็บ่ได้เก็บไว้ในจิตในใจเราเนาะพี่น้อง ปล่อยไปนำลมปล่อยไปนำแล้งปล่อยไปนำแดดปล่อยไปนำลม ความเว้าความว่าที่เขาเว้าให้เราจั่งซั้นจั่งซี้เราก็บ่เอาก็ปล่อยไปนำลมนำแล้ง โยนออก เข้าป่าโยนเข้าถนนหนทางบ่เอาเนาะพี่น้องแนวใดบ่ดีว่าซั้นซะปีใหม่แล้วก็ขอให้ ทุกผู้ทุกคนนะพบแต่สิ่งใหม่ๆพ้อแต่สิ่งใหม่พบเจอแต่แนวสิ่งดีๆปรารถนาสิ่งใดก็สม ได้อย่างดั่งใจเด้อพี่น้องเนาะ คือลอตเตอรี่นี่ก็เปลี่ยนใหม่เบิดทุกสิ่งทุกอย่างทรงผมทางหน้านี่คือสิคือบ่คือสิเข้าหน้าบ่เข้าหน้านางก็สิเปลี่ยนเพราะเพิ่นให้เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่เนาะพี่น้องเนาะเปลี่ยนใหม่เฮ็ดใหม่ทำใหม่ทุกสิ่งทุกอย่าง เปลี่ยนใหม่เพิ่นน่ะ เอาแต่แนวดีๆเข้ามาเพิ่นว่าซี้แหละ ไผสิเว้าไผสิว่าหยังเราก็บ่ต้องสนใจเพิ่นบอกว่าจั่งซั้นบ่ต้องเอาไว้ในใจบ่ต้องเก็บไว้มันสิหนักมันสิหน่วงปล่อยไปนำพี่น้องเฮ็ดคือบ่รู้เฮ็ดคือบ่จักนี่ประมาณว่าจั่งซั้น บ่ต้องสนเนาะพี่น้องปล่อยไปนำลมนำแล้ง โยนไปโยนมา ปีใหม่แล้วก็นางก็รู้สึกว่าดีใจเด้อพี่น้องรู้สึกว่าดีใจ หากแต่อยากนอน เพราะว่านอนบ่หลับ อัน เขาเจ้ากินปีใหม่ กิน <laughs> กินแท้กินว่า กินสองมื้อสองคืนพี่น้องทั้งคืนทั้งเว็น บัดนี้เราผู้บ่ได้กินหั้นน่ะเราก็นอนบ่หลับเนาะพี่น้องเขาเปิดตู้เปิดหยังดังอะนอนบ่หลับ ก็เลยว่า อยากนอนเดี๋ยวนี้น่ะพี่น้องอยากนอน อยากนอนจักหน่อย หากแต่นางคิดเว้าว่า นาตาลีคิดไว้ในใจว่านับแต่นี้แหละนับแต่ปีใหม่เดี๋ยวนี้แหละ นางสิบ่เก็บไว้สิ่งสิบ่ดีนางสิบ่เอานางสิโยนไปเลยโยนไป นางสิบ่เอานางสิเอาแต่แนวดีๆเนาะพี่น้องเนาะเอาแต่แนวดีๆแนวใดบ่ดีเราก็บ่เอา ก็มีคนเว้าให้นางอยู่นั่นแต่นับแต่ปีใหม่ผ่านมานางก็บ่สนใจนางก็โยนไปเลย โยนไปทาง ไปหาเขาเจ้าบ่อนกันเขาเจ้าเว้าพู้นแหละ นางก็บ่เอานางคิดว่าสิตั้งหลักใหม่สิเฮ็ดใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างสิบ่ดีขึ้นบ่ชีวิตเราเนาะพี่น้องประมาณจั่งซั้นเพราะว่าผ่านมานางก็ ตบกระป๋องเนาะพี่น้อง ตบกระป๋องก็แม่นเพราะเราก็หาเองเนาะพี่น้องหาเองทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละ ตบกระป๋องดึงหน้าดึงหลัง ดึงหน้าดึงหลังทุกสิ่งทุกอย่างหั้นแหละ บัดนี้นางก็สิเริ่มตั้งใหม่ เฮ็ดใหม่ทำใหม่ปีใหม่แล้วขายเครื่องขายของก็สิบ่ดีขึ้นบ่เนาะพี่น้องโอ๊ยกล้องก็ย้านสูงผมพี่น้องคือจะว่ามืดวับมืดวับ ขายของขายเครื่องขายของก็สิบ่ดีขึ้นบ่เพิ่นว่าปีใหม่นี้ขายเครื่องขายของก็สิดีขึ้นเพิ่นน่ะเขาเจ้าท้วงว่าซั่นซะเว้าให้พี่น้อง เว้าไปนั่นแหละ นางก็จะมาเปลี่ยนนำเพิ่นบอกเพิ่นว่าหั้นแหละผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าซั่นซะนางก็เปลี่ยนไปนำเขาเจ้าเว้าเขาเจ้าว่าหั้นแหละ กระเป๋าก็เปลี่ยนใหม่กับบ่อนเลย นอนทั้งหลับทั้งฝันลุกมาเปลี่ยนพี่น้อง แต่เก่าน่ะปีใหม่นางน่ะบ่ได้นอนนะพี่น้องไปสมโภชพระข้าม ตกใจไปสมโภชพระข้ามปีข้ามวันข้ามคืนไปสวดมนต์ข้ามปีข้ามมื้อข้ามคืนพี่น้องปีนี้บ่มีพี่น้องมีอยู่นะไปช่วงไปหักไปก่อนไปตั้งแต่วันที่5พู้นไปตั้งแต่วันที่20แต่วันที่20ไปก่อนพู้น ก็ดีคือกันเนาะพี่น้อง หากแต่มันบ่ตรงกับมื้อปีใหม่หั้นนะแต่ก่อนนางสิไปสวดมนต์ข้ามปีน่ะตรงกับมื้อวันที่1ปีใหม่เฮาก็รู้สึกว่า ได้อัน อิหยังได้เข้าดาวนำเขาเลยพี่น้อง ประมาณจั่งซั้นเนาะ ก็ม่วนไปเลย ปีนี้เพิ่นบ่เฮ็ดตุงกันพี่น้อง มาแต่เว้านั่งไปมาเพิ่นสิบ่หงายหลังบ่พี่น้อง หงายจั่งซี้นะ เอาล่ะพี่น้อง จั่งใดก็มื้อนี้มาเว้านัวหัวม่วนกันจักเล็กจักน้อย พอหอมปากหอมคอ เพราะว่านางมื้อนี้ยังบ่ได้คลิปหยังเลยพี่น้อง ได้แต่เฮามาเว้ากันนี่แหละ ให้น้องพาส่องเบิ่งหน้า ยังบ่ได้คลิปหยังเลย เอาล่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ แล้วก็ฝากบรรยากาศยามเช้าไว้เท่านี้ก่อน จักวันหยังมื้อนี้บ่ฮู้มื้อ บ่ฮู้วัน จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย ลูกหน้าลูกหลัง สบายดี สวัสดีจ้า